ตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยก็ได้มี merch ออกมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือกล่องสุ่มรถถังจิ๋วนั่นเองนะครับ เอาใจสายประวัติศาสตร์สงครามโลก ด้วยคอลเลกชันแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือคอลเลกชันรถถังเยอรมัน ที่มีนะครับผมให้สะสมมากกว่า 30 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Panzer 3 Panzer 4 Tiger หรือแม้กระทั่ง King Tiger สายสะสมเนี่ยห้ามพลาด ราคาอยู่ที่กล่องละ 199 บาท ถ้าสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ ลิงก์เนี่ยนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิป ทักแชทมาได้เลยนะ ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีของแถมเป็นรถคูเบลวาเกนจิ๋วแถมไปให้เลยนะครับผมกล่องละ 1 คัน โดยที่ของแถมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะทุกคน อย่ารอช้ามาสะสมรถถังกล่องสุ่มของ History World โลกประวัติศาสตร์กันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย เกี่ยวกับซีรีส์โชกุนนะครับผมจะมาพูดถึงกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมได้มีแฟนเพจท่านหนึ่งเนี่ยได้ทักมาถามผมในเพจ Facebook นะครับผมว่าคุณเจษผมเนี่ยได้ดูซีรีส์โชกุนและเกิดคำถามสงสัยอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าโชกุนไดเมียว หรือเทนโนที่แปลว่าจักรพรรดิในหนังในเกมกันอยู่แล้ว แต่ตำแหน่งไทโกเนี่ยมันคือตำแหน่งอะไร ซึ่งจุดนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูโชกุนนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นการ spoil นะครับ เพราะเราจะไม่ได้พูดถึงเนื้อหาของซีรีส์แต่อย่างใด แต่จะเป็นโครงเรื่องนะครับผมก่อนจะเริ่มซีรีส์โชกุน เพราะฉะนั้นบอกเป็น background กันเล็กน้อยแล้วกัน ซีรีส์โชกุนเนี่ยนะครับผมเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับญี่ปุ่นในยุคปลายเซ็งโกคุจิไดหรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆเนี่ยคือยุคที่แคว้นต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทำสงครามซึ่งกันและกันเพื่อแย่งชิงอำนาจ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสร้างมาจากนวนิยายที่ถูกเขียนออกมาในปี 1975 โดยเจมส์คลาเวลที่มีชื่อว่าโชกุนเหมือนกัน ซึ่งเจ้านวนิยายเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง ในช่วงก่อนเกิดสมรภูมิครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายของยุคอย่าง Battle of Sekigahara ซึ่งถ้าเกิดผมบอกประวัติศาสตร์จริงไปเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นเหมือนการ spoil ซีรีส์ไปในตัว เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดกันถึงเหตุการณ์นี้แล้วกันเผื่อใครอยากดูซีรีส์ให้มีอรรถรสอ่ะโอเคเนาะแต่สิ่งที่เราบอกได้ก็คือมันเป็นซีรีส์ที่สร้างมาอิงกับประวัติศาสตร์จริงแล้วกัน อย่างตัวเอกของเรื่องนะครับผมอย่างไดเมียวโยชิอิโทรานากะผู้ครองแคว้นคันโตและเจ้าเมืองเอโดะก็เป็นตัวละครนะครับผมที่สร้างตามมาจากไดเมียวโตกุกาวะอิเอยาสุซึ่งคำว่าไดเมียวเนี่ยนะครับผมก็มีใช้ทั้งในซีรีส์และในโลกแห่งความจริงถูกไหม ซึ่งไดเมียวเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดพูดง่ายๆเนี่ยก็คือเจ้าผู้ครองแคว้น ซึ่งก็จะมี ranking ที่แยกย่อยกันอีกนะครับผมว่าเป็นไดเมียวที่มี power มากขนาดไหน ซึ่งในโลกความเป็นจริงเนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมมีไดเมียวอยู่ประมาณ 200-300 100 คนเท่านั้นทั่วญี่ปุ่น แต่คำว่าโชกุนเนี่ยนะครับผมตำแหน่งของโชกุนเนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น และโชกุนเนี่ยคืออะไรโชกุนเนี่ยนะครับผมพูดง่ายๆเลยนะเอาแบบง่ายๆเลยก็คือตำแหน่งของผู้บริหารประเทศและผู้ที่มีอำนาจทางทหารสูงสุดนั่นเองนะครับซึ่งแล้วทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วจักรพรรดิล่ะจักรพรรดิในยุคนั้นเนี่ยมีไหมมีนะครับผมต้องบอกเลยว่าจักรพรรดิในยุคปี 1600 เนี่ยในทางนิตินัยแล้วเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าโชกุนซะอีกนะแต่ถ้าพูดถึงในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเทนโนหรือจักรพรรดิเนี่ยนะครับผมแทบจะไม่มีอำนาจอะไรเลยในการบริหารประเทศหรือแม้กระทั่งอำนาจทางการทหารนะครับผมเรียกได้ว่ามีหน้าที่แค่ให้คนสักการะบูชาเป็นประมุขของประเทศอะไรอย่างนั้นในขณะที่โชกุนเนี่ยก็บริหารราชการบริหารบ้านเมืองแทนแล้วทีนี้ในซีรีส์โชกุนเนี่ยทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินคำว่าโชกุนโผล่มาเลยใครเป็นโชกุนอยู่ในตอนนั้นเราได้ยินแต่คำว่าไทโกไทโกซึ่งจากที่ดูเนี่ยโอ้ก็ดูเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในญี่ปุ่นตอนนั้นแล้วเป็นผู้ปกครองอย่างแท้จริงซึ่งทีนี้คำถามก็คือแล้วคำว่าไทโกกับคำว่าโชกุนเนี่ยเป็นคำเดียวกันหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ใช่เนี่ยไทโกคือตำแหน่งอะไรคำตอบของเราก็คือไทโกไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกันกับโชกุนแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับผมมีหน้าที่ที่คล้ายคลึงกันครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมขออิงจากเรื่องราวของความจริงแล้วกันไทโกในซีรีส์โชกุนเนี่ยนะครับผมพูดถึงคนที่มีชื่อว่านากามุระฮิเดโตชิซึ่งเป็นตัวละครที่สร้างมาจากคนจริงๆที่มีนามว่าโทโยโทมิฮิเดโยชินั่นเองนะครับ สำหรับคนที่พอจะรู้ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมานิดหน่อยเนี่ยก็อาจจะคุ้นชื่อกับโทโยโทมิฮิเดโยชิดีหนึ่งใน3รัฐบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นซึ่งโทโยโทมิฮิเดโยชิเนี่ยชีวิตจริงเขาเป็นอะไรเขาเป็นโชกุนหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับช่วงก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าหน้าที่และตำแหน่งทางปฏิบัติของเขาเนี่ยนะครับผมคือผู้ปกครองญี่ปุ่นที่ก็ทำหน้าที่เหมือนกับโชกุนเนี่ยแหละแต่จะเป็นตำแหน่งที่มีชื่อว่าคัมปากุครับซึ่งคัมปากุเนี่ยแปลว่าอะไรถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเลยเนี่ยนะครับผมคือ Imperial Regent หรือผู้สำเร็จราชการแทนองค์จักรพรรดินั่นเองนอกจากนั้นเขายังควบอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือไดโจไดจินหรือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็คืออัครมหาเสนาบดีเนี่ยแหละก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมที่มีอำนาจมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองการทหารนะครับผมและการตัดสินใจนโยบายในการรันประเทศต่างๆเหมือนกับโชกุนเลยแต่ทำไมล่ะทำไมเขาถึงไม่รั้งตำแหน่งโชกุนเหตุผลก็คือเขาทำไม่ได้นั่นเองนะครับในชีวิตจริงเนี่ยนะครับผมโทโยโทมิฮิเดโยชิเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาในชนชั้นขุนนางหรือเป็นซามูไรแต่อย่างใดเขาเกิดมาเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับเรียกได้ว่าเริ่มต้นจากยศแรกเลยนะครับผมเป็นทหารเกณฑ์ทหารไพร่ชาวบ้านหรืออาชิการุ อยู่ภายใต้นะครับผมตระกูลโอดะซึ่งถ้าเกิดทุกคนคุ้นๆเนี่ยนะครับผมก็คือตระกูลของโอดะโนบุนากะ1ใน3รัฐบุรุษผู้พิชิตแคว้นต่างๆซึ่งฮิเดโยชิเนี่ยนะครับผมก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆจากพลทหารชั้นเลวกลายมาเป็นคนถือรองเท้าส่วนตัวของโอดะโนบุนากะซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงนะครับผมในยุคนั้นแล้วก็ค่อยๆนะครับผมถูกแต่งตั้งมาจนกลายมาเป็นซามูไรประจำตระกูลของโนบุนากะหรือ retainer นั่นเองจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมอาจับพลัดจับผลูเขาก็ได้มีตระกูลของตัวเองและหลังจากการตายของโอดะโนบุนากะโทโยโทมิฮิเดโยชิเนี่ยก็กลายมาเป็นชายผู้รวมประเทศญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของเขานี่เนี่ยคือประวัติของเขาแบบโคตรสั้นถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวเต็มๆก็ขอกันมาได้นะแต่เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าเป็นผู้รวมประเทศเป็นผู้บริหารประเทศอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็ไม่สามารถใช้ตำแหน่งของโชกุนได้เพราะว่าตำแหน่งของโชกุนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่เกิดในชนชั้นขุนนางเท่านั้นนะครับเอ้าแล้วเขาเป็นผู้ปกครองประเทศเลยนะทำไมเขาจะเอาตำแหน่งนี้มาเป็นของตัวเองไม่ได้เหรออย่างที่เราดูกันในซีรีส์เนี่ยเห็นไหมว่าเขามีประเพณีนะครับผมเขามีกฎระเบียบของสังคมที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดจะผิดจากจารีตผิดจากธรรมเนียมไปไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียเกียรติยศนะครับผมกลายมาเป็นขี้ปากคนและอาจจะนำไปสู่นะครับผมข้ออ้างให้กลุ่มคนอื่นที่มีอำนาจเนี่ยใช้เป็นเหตุผลอันชอบธรรมในการมาล้มล้างเขาได้เพราะว่าเอ้ามึงเป็นโชกุนไม่ได้นี่เพราะมึงไม่ได้เกิดมาในชนชั้นซามูไรชนชั้นผู้ปกครองอะไรแบบนี้นะครับในเมื่อใช้ตำแหน่งโชกุนไม่ได้ไม่เป็นไรกูไม่ง้อกูเอาตำแหน่งที่สูงกว่าเลยนะครับผมนั่นก็คือคัมปะกุหรือผู้สำเร็จราชการแทนองค์จักรพรรดินั่นเองนะครับซึ่งก็มีอำนาจเหมือนกับโชกุนทุกอย่างเนี่ยแหละซึ่งทีนี้คำถามที่อาจจะต่อมาก็คือแล้วทำไมในซีรีส์เนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าคัมปะกุเลยล่ะทำไมใช้คำว่าไทโกคำตอบก็คือไอ้สองคำนี้เนี่ยคัมปะกุกับไทโกเนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันนะทุกคนแต่มันแตกต่างตรงที่ใช้เรียกคัมปะกุเนี่ยคือคนที่อยู่ในตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนปัจจุบันนะครับส่วนไทโกก็คืออดีตนะครับผมหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเราไปพูดคำว่าไทโกเนี่ยถ้าตามประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมคนก็จะรู้เลยว่ากำลังพูดถึงโทโยโทมิฮิเดโยชิอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมกับในซีรีส์เพราะในซีรีส์เนี่ยมันเริ่มเรื่องมาก็คือตอนที่ไทโกเนี่ยนะครับหรือนากามุระฮิเดโทชิเนี่ยเสียชีวิตและได้มอบหมายให้สภาผู้สำเร็จราชการแทนทั้ง5เนี่ยช่วยกันปกครองนะครับผมจนกว่าทายาทของเขาเนี่ยจะเติบใหญ่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่เป็นเนื้อหาของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถึงยังไม่มีตำแหน่งโชกุนแต่เป็นไทโกแทนนั่นเองก่อนนี้แหละครับผมหวังว่าจะเป็น background ประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะดูนะครับผมเรื่องราวของโชกุนได้อย่างมีอรรถรสมากขึ้นนะครับซึ่งผมเนี่ยชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ต้องเคลมก่อนนะครับผมว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้โอ้โหโปรประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอะไรขนาดนั้นก็ดูเอาเป็นสาระพื้นฐานไปแล้วกันวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ